ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาอยู่ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ กับครูปุ๊กนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนในเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์อักษรกลางก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องใหม่ก็คือในเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์อักษรสูงนั่นเองนะคะ เนื่องจากที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้นะคะ วันหยุดเยอะนะคะ กลัวนักเรียนจะหลงลืมไปบ้างเนาะดังนั้น ครูจะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนเรื่องเดิมก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาขึ้นในเรื่องของการผันเสียงอักษรสูงนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมใบงานนะคะขึ้นมาพร้อมเลยนะคะ ใบงานภาษาไทยนะคะ ที่นักเรียนและผู้ปกครองนะคะ มารับในสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะให้นักเรียนนำใบงานขึ้นมาเตรียมพร้อมนะคะ ระหว่างที่ศึกษาคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนจะได้ดูวิธีการด้วยนะคะ ว่าใบงานทำยังไงนะคะ จะได้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการผันเสียงอักษรกลางและอักษรสูงกันนะคะครูจะทบทวนในเรื่องของวรรณยุกต์ให้กับนักเรียนก่อนนะคะ ก็คือวรรณยุกต์ของเรานั้นจะมีทั้งหมดสี่รูปห้าเสียงด้วยกันนะคะคำว่าสี่รูปก็คือมีรูปไม้เอกนะคะ ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวานั่นเองนะคะ อ่าต่อไปวรรณยุกต์ของเรามีห้าเสียงนะคะ ก็คือห้าเสียงของเราก็คือมีเพิ่มเสียงสามัญขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าเสียงสามัญนั้นจะไม่มีรูปนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีเสียงของมันอยู่นะคะ ก็คือเป็นเสียงกลางเสียงสามัญนั่นเองนะคะ ก็คือต่อไปก็คือเสียงเอกโทตรีจัตวาเหมือนเดิมเลยนะคะ สรุปเลยก็คือวรรณยุกต์ของเรานะคะ จะมีสี่รูปห้าเสียงด้วยกันนั่นเองค่ะ อ่าต่อมานะคะทบทวนในเรื่องของไตรยางศ์นะคะ เรื่องกับการผันเสียงวรรณยุกต์ของไตรยางศ์อักษรสามหมู่นะคะ ซึ่งอักษรสามหมู่ของเราจะประกอบไปด้วยสามหมู่นั่นเองนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะอย่างที่ครูเคยบอกนะคะคำว่าอักษรสามหมู่กับคำว่าไตรยางศ์ในที่นี้นะคะ หมายถึงคำคำเดียวกันนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะเจอคำว่าไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ให้เรียนจดจำเอาไว้เลยว่ามันคือความหมายเดียวกัน นั่นก็คืออักษรสามหมู่นั่นเองนะคะ ซึ่งอักษรสามหมู่เรานั้นจะประกอบไปด้วยหนึ่งอักษรกลางที่เราเรียนไปแล้วนะคะ การผันเสียงอักษรกลางนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นอักษรสูงนะคะ ก็คือที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือการผันเสียงอักษรสูงนะคะ แล้วก็ต่อไปอักษรต่ำนะคะ ซึ่งอักษรต่ำนะคะ ครูจะมาสอนให้กับนักเรียนนะคะ ในวันต่อไปสัปดาห์หน้านะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ครูจะสอนในเรื่องของอักษรสูงนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่ครูจะสอนอักษรสูง ครูจะทบทวนเรื่องเดิมให้กับนักเรียนก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของอักษรต่ำนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในสัปดาห์หน้านะคะ อ่าอันดับแรกเรามาดูเรื่องของอักษรกลางก่อนนะคะ เรื่องความรู้เดิมของเรานะคะ ซึ่งมีพยัญชนะทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันก็คือไก่จิก เด็ก ตาย แล้วก็เด็กตาย บนปากโอ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนหลายคนก็คงอาจจะมีการท่องจำไว้บ้างนะคะ อย่างที่ครูเคยบอกนะคะ การที่นักเรียนอาจจะมาท่องจำกอไก่จอจานแบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะไม่สามารถท่องจำได้นะคะ ดังนั้นถ้าหนูลองท่องจำเป็นแบบคำท่องจำของครูนะคะ นักเรียนจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของการผันเสียงอักษรกลางนะคะ ครูเคยบอกแล้วว่าอักษรกลางของเรานั้นนะคะ สามารถผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้งห้าเสียงนะคะ คือสามัญเอกโทตรีจัตวานั่นเองนะคะ ซึ่งได้แก่ตัวอย่างเช่น ครูจะบอกวิธีการผันเสียงก่อนนะคะ ถ้าเกิดครั้งต่อไป ครูให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ ให้นักเรียนใช้วิธีการผันเสียงวรรณยุกต์แบบนี้นะคะ อันดับแรกหลายคนที่อัดคลิปวิดีโอส่งครูมาอันเก่าเนาะจะบอกว่าปาป่าป้าป้าป่า แบบนี้ครูว่าถือว่าผิดนะคะ ครูจะสอนวิธีการผันเสียงวรรณยุกต์แบบใหม่นะคะ หรือว่าเป็นแบบที่ควรจะผันนั่นเองก็คือ หากนักเรียนผันตามเสียงดนตรีเฉยๆ นักเรียนจะไม่สามารถอ่านคำศัพท์ได้ เมื่อเราเจอคำศัพท์นั้น เพียงแค่โดดๆ สมมุติหลายคนเจอคำว่าป่าโดดๆเลย อาจจะไม่สามารถที่จะผันเสียงได้ถูกต้องนะคะ ดังนั้นการที่นักเรียนผันเสียงวรรณยุกต์เป็นภาษาเสียงดนตรีแบบนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนไม่สามารถที่จะอ่านคำศัพท์ได้ชัดเจนนะคะ หลายคนเวลาเจอปาป่าป้าป้าป่า เจอไม้จัตวาจะต้องมาผันเสียงตัวข้างหน้าก่อนถึงจะสามารถเจอเสียงตัวนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้ครูจะสอนเทคนิคนะคะ การผันเสียงวรรณยุกต์ให้กับนักเรียนนั่นเองนะคะ ก็คือการผันเสียงวรรณยุกต์ให้นักเรียนเริ่มจาก ป อา ปา ปา เอกป่า ปาโทป้า ปาตีป้า ป้าจัตวาป๋านะคะ ต่อไปให้นักเรียนผันเสียงวรรณยุกต์แบบนี้นะคะ ให้เริ่มจากการสะกดปอาปาก่อน แล้วก็เป็นปาเอกป่าแบบนี้นะคะ เราจะไม่ผันเป็นตามเสียงดนตรีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นการฝึกการอ่านคำศัพท์ของนักเรียนด้วยนะคะ ต่อไปกอเอเก เกเอกเก เกโทเก เกตีเก เกจัตวาเกนะคะ ต่อไปจะถือว่าเป็นการทำความเข้าใจร่วมกันและเข้าใจตรงกันนะคะ หากครูให้นักเรียนผันเสียงวรรณยุกต์ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลาง เสียงสูง หรือว่าเสียงอักษรต่ำเดี่ยวต่ำคู่นะคะ วิธีการผันเสียงให้ใช้วิธีการนี้เท่านั้นนะคะ นักเรียนจะได้ฝึกการสะกดคำและอ่านคำไปด้วยในตัวนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เมื่อเราทบทวนในเรื่องของอักษรกลางเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาเรียนในเรื่องของการผันเสียงอักษรสูงนั่นเองนะคะ ซึ่งอักษรสูงจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนมาศึกษาพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะอันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนมาดูก่อนว่าอักษรสูงของเราประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็คือถ้าเป็นหลักการท่องจำก็คือ ผีฝากถุง ซึ่งคำว่าถุงในที่นี้จะมีสองถอก็คือถอถุงและถอฐานนะคะ ผีฝากถุง ถุงนะคะ ข้าว ข้าวจะมีสองอันก็คือมีข้าว เอาข้าวใส่ในขวดนะคะ วิธีการจำเนาะ ผีฝากถุง ถุง ข้าวนะคะ สาร สารก็จะมีสามสอด้วยการสอเสือนะคะ สอศาลา แล้วก็สอบุรุษีนะคะ สามตัวนี้ สอเสือ สอศาลา และสอบุรุษีนั่นเองนะคะ เสียงที่เป็นเสียงสอนำต้นนะคะ ดังนั้นเป็นเสียงเดียวกันอยู่ในอักษรเดียวกันก็คือสอเสือ สอฤาษี กับสอศาลานั่นเอง นี่คือหลักการจำง่ายๆนะคะ ก็คือผีฝากถุง ข้าว ผีฝากถุงนะคะ ข้าวสารให้ฉันนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหลักการจำง่ายๆ มีทั้งหมดนะคะ ดังนั้นต่อไปเมื่อเรารู้เรื่องของหลักการจำแล้วนะคะ เราก็มาดูในเรื่องของการผันเสียงอักษรสูงนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจในเรื่องของการผันเสียงอักษรกลางนะคะ อักษรสูงก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอักษรสูงจะผันได้แค่สามเสียง คือเสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวานั่นเองนะคะ หลักการในการผันนั่นก็คือ เวลานักเรียนเจอคำที่เป็นเสียงสามัญที่อยู่ในเสียงของอักษรกลาง อ่า เราต้องเอามาเปรียบเทียบเพื่อเห็นความชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นอักษรกลาง อย่างเช่นคำว่ากา กาคำนี้จะอยู่ในเสียงสามัญใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นคำเสียงสามัญที่อยู่ที่เป็นอักษรที่อยู่ในอักษรสูง เสียงนั้นจะขึ้นต้นด้วยเสียงของจัตวา ง่ายๆก็คือถ้าเป็นอักษรไทยที่เป็นผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน พยัญชนะไทยเหล่านี้ต่อให้ไม่มีวรรณยุกต์ข้างบนนะคะ เสียงเหล่านี้จะเริ่มต้นด้วยเสียงของเสียงจัตวา ดังนั้นหลักการผันเสียงจะผันจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ แบบนี้เนาะ เราค่อยจะมาอันนี้นะคะ หลักการจำง่ายๆก็คือเสียงสูงเนี่ย ถ้าเราไม่เจอวรรณยุกต์แบบนี้ ดังนั้นเสียงนี้ก็จะเป็นเสียงจัตวาอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าไม่เจอวรรณยุกต์แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงของจัตวาอัตโนมัติเลย แต่ยกเว้นถ้าเป็นพยัญชนะไทยที่อยู่ในอักษรกลางก็คือผันเป็นเสียงสามัญปกตินะคะ หวังว่านักเรียนคงจะไม่งงกันเนาะ อ่า ต่อไปหลักการผันเสียงก็เหมือนเดิมเลย แต่อันนี้จะผันจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ แต่ว่าเป็นการย้อนมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ผันถอยหลังเนาะ ถ้าเป็นอักษรกลางเราจะเป็นกอากากาเอกากาโทกานะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเป็นขอไอไขเสียงจัตวานะคะ แต่เพียงแค่ไม่มีรูปจัตวาเฉยๆเนาะ ขอไอไข ไขเอกไข่ ไขโทไข่อ่าผันแบบนี้นะคะผออาผา ผาเอกผา ผาโทผ้านะคะต่อไปถ้าเป็นเสียงอักษรสูงจะผันจากอันนี้ก่อนอันดับที่หนึ่ง นะคะต่อไปจะผันตัวข้างหน้าเป็นอันดับที่สองนะคะแล้วก็ผันตัวนี้เป็นอันดับที่สามแบบนี้นะคะอันนี้เป็นหลักการผันเสียงอักษรสูงแบบคร่าวๆแล้วก็แบบละเอียดที่ครูอธิบายให้ฟังนะคะและวิธีการอย่าลืมว่าครูให้สะกดคำและค่อยเติมคำไปทีละวรรณยุกต์นะคะจะไม่ใช้การผันเสียงแบบเสียงดนตรีเพราะว่าหากเป็นการผันเสียงแบบเสียงดนตรีนักเรียนจะทำความจำและเมื่อนักเรียนจำแต่ว่าไม่เข้าใจนะคะเมื่อนักเรียนเจอคำศัพท์จะไม่สามารถอ่านออกเสียงได้ดังนั้นใช้วิธีการสะกดคำเหมือนที่ครูสอนนะคะก็คือ แบบนี้เลยนะคะก็คือขอไอไขนะคะไขเอกไข่แล้วไขโทไข่นะคะถ้าครูให้อัดคลิปมาให้อัดแบบนี้มานะคะ อ่ะต่อไป อันนี้คือตัวอย่างของการผันเสียงนะคะของเรานะคะก็คือเสียงอักษรสูงนะคะก็คือ ขออขอ ขอเอกขอ ขอโทข้อนะคะให้นักเรียนผันไปตามครูเลยนะคะอ่านออกเสียงพร้อมๆไปกับครูนะคะ หอโอโห โหเอกโห โหโทโหนะคะ ทออาถา ถาเอกถา ถาโทท่านะคะ ฝออาฝา ฝาเอกฝ่า ฝาโทฝ้า สอเอือเสือ เสือเอกเสือ เสือโทเสื้อนะคะหลักการผันง่ายๆเลยใช่ไหมคะดังนั้นอันนี้มันจะดูสนุกสนานมากกว่าการผันเสียงอักษรกลางเพราะอักษรกลางเราจะผันปกติเลยห้าเสียงแต่อันนี้มันจะมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือผันจากข้างหลังมาข้างหน้านั่นเองนะคะให้นักเรียนอยู่ที่บ้านฝึกในการผันเสียงวรรณยุกต์ให้ชัดเจนนะคะอาจจะเป็นการอ่านออกเสียงตามคลิปครูก็ได้ย้อนคลิปครูแล้วก็มาอ่านพร้อมๆกับครูอีกครั้งก็ได้นะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ อ่านะคะเมื่อครูอธิบายเป็นเบื้องต้นแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอเรื่องของการผันเสียงอักษรนะคะให้นักเรียนได้ทบทวน วิดีโออีกครั้งเนาะซึ่งเป็นการผันเสียงอักษรเหมือนเดิมก็คือเรื่องของการผันเสียงอักษรสูงนะคะให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็คือเรียนแล้วก็ทำการทบทวนความรู้นั่นเองนะคะและหลังจากนี้นะคะให้นักเรียนฝึกการอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอต่อไปนี้เลยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเตรียมตัวมาเรียนรู้และก็ทบทวนในเรื่องของการผันเสียงอักษรสูงได้เลยค่ะ
การผันวรรณยุกต์อักษรสูง อักษรสูงประกอบด้วย ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ฐอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ ศอศาลา ษอฤๅษี หอหีบ และชอชิง ต่อไปเรามาดูวิธีการจำอักษรสูงกันนะคะ อักษรสูงมีหลักในการจำง่ายๆนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผีได้แก่ผอผึ้ง ฝาก ฝอฝา ถุง ถอถุงและฐอฐาน ข้าว ขอไข่ ขอขวด สาร สอเสือ ศอศาลา ษอฤๅษี ให้ หอหีบ และฉัน ชอชิงค่ะ อักษรสูง ผันได้สามเสียง เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ ฝึกอ่านกันนะ เรามาเริ่มฝึกอ่านกันเลยนะคะเด็กๆ ขออาขา ขออาขาไม้เอกขา ขออาขาไม้โทค่า ขา ข่า ค่า ผออาผา ผออาผาไม้เอกผ่า ผออาผาไม้โทผ้า ผา ผ่า ผ้า ถออีถี ถออีถีไม้เอกถี่ ถออีถีไม้โทที่ ถี ถี่ ที่ ฉออีฉี ฉออีฉีไม้เอกฉี่ ฉออีฉีไม้โทชี่ ฉี ฉี่ ชี่ ขออือขือ ขออือขือไม้เอกขื่อ ขออือขือไม้โทคื่อ ขือ ขื่อ คื่อ สออือสือ สออือสือไม้เอกสื่อ สออือสือไม้โทซื่อ สือ สื่อ ซื่อ หออูหู หออูหูไม้เอกหู่ หออูหูไม้โทฮู้ หู หู่ ฮู้ ผออูผู ผออูผูไม้เอกผู่ ผออูผูไม้โทผู้ ผู ผู่ ผู้ มาเล่นกันไหม มาเล่นเกมกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเลือกคำให้ตรงกับภาพค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านทบทวนกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนในเรื่องของการผันเสียงอักษรสูงนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งการผันเสียงอักษรสูงเนี่ยจะมีหลักการเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเราสามารถผันได้แค่สามเสียงใช่ไหมคะ เมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมก็คือครูจะมีใบงานให้กับนักเรียนนะคะ ก็คือเป็นใบงานเรื่องของการผันเสียงอักษรสูงนั่นเองนะคะ ก็คือให้นักเรียนอันดับแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนหลักการจำก่อนว่าหลักการจำอักษรสูงคืออะไรนะคะ ซึ่งต้นคลิปวิดีโอครูได้อธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ ใครหลายคนอาจนักเรียนหลายคนอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าจำไม่ได้สามารถย้อนดูคลิปวิดีโอก่อนทำงานนะคะ โดยการเขียนหลักการจำนะคะ ไม่ใช่เขียนพยัญชนะนะลูก ให้เขียนหลักการจำว่าอะไรผีอะไรอ่าจุดจุดจุดนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวเขียนให้ครบนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเขียนการผันอักษรนะคะ โดยให้นักเรียนเลือกอักษรสูงมาและผันเสียงนะคะ แบบไหนก็ได้ หรือจะยกจากตัวอย่างของครูก็ได้ และที่สำคัญคือนักเรียนผันเสร็จแล้วต้องฝึกอ่านด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ ตัวอย่างเช่นครูจะผันคำว่าผา อ่ะ ก็เขียนผา ผออาผา ใช่ไหมคะ แต่ว่าการผันเสียงอย่างที่ครูบอกแล้วนะคะ เสียงจัตวาจะต้องอยู่ท้าย ดังนั้นเราต้องเริ่มจากจัตวาท้ายก่อนนะคะ ผออาผา ผาเอก ผา ผาโท ผ้า ตรงนี้นะคะ ดังนั้นจะไล่ตามเอกโท แล้วก็จัตวานั่นเองนะคะ เราจะไม่เอาจัตวาขึ้นต้นนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเรียงมาให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ ย้ำเลยว่าชัดเจนนะคะ ไม่ว่าใบงานของหนูจะมีกี่แผ่นนะคะ ทุกครั้งที่การทำงาน ให้หนูเขียนชื่อทุกๆแผ่นนะคะ เพราะว่าเวลาส่งงานครูจะต้องมาตรวจงานเช็คงานอีกทีหนึ่งนะคะ ว่านักเรียนส่งงานนะคะ ดังนั้นใบงานไหนนักเรียนไม่เขียนชื่อมานะคะ การที่ใบงานปะปนกับเพื่อนหลายๆคนนะคะ อาจจะทำให้ใบงานของหนูสูญหายได้นะคะ ต่อไปหลังจากทำงานเสร็จแล้วให้นักเรียนตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นก็ตัดเลยนะคะ ตัดตามเส้นนะคะ อย่าตัดตามรอยปะนะลูก รอยปะมันอยู่ข้างในนะคะ ตัดตามเส้นข้างนอกตรงนี้นะคะ ตัดน้องเต่าให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ จากนั้นก็ตัดตัวนี้เหมือนกัน หลังจากนั้นทากาวตรงนี้นะคะ ทากาวแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาแปะนะคะ แปะทับข้างหน้าตรงนี้นะคะ สมมุติอันนี้คืออีกแผ่นหนึ่งเนาะ เอาอีกแผ่นหนึ่งนั้นมาแปะทับตรงนี้นะคะ ให้มันอย่าล้ำเส้นเข้ามานะคะ แปะทับไปมันก็จะได้เป็นใบงานยาวๆนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเวลาส่งงานนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเก็บมาให้เรียบร้อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสูญหายนะคะ ดังนั้นติดกาวให้แน่นๆนะคะ ให้เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวใบงานหนูจะฉีกขาดได้นะคะ ค่ะเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปงานของตนเองนะคะ อาจจะถ่ายคู่กับนักเรียนเซลฟี่มาก็ได้นะคะ หรือใครอาจจะทำการฝึกการผันเสียงวรรณยุกต์ด้วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ แล้วก็ย้ำทุกครั้งที่ส่งงานในไลน์ส่วนตัว อย่าลืมชื่อนะคะ ชั้น นะคะ แล้วก็เลขที่ของนักเรียนส่งมาด้วยเนาะ เพราะว่าทุกครั้งที่นักเรียนส่งงานครูจะทำการแคปหน้าจอหรือบันทึกหน้าจอเป็นหลักฐานในการส่งงานนะคะ และวิธีการเวลาบันทึกหน้าจอเราจะมองไม่เห็นตัวหนังสือตรงชื่อตรงนี้นะคะ ดังนั้นให้นักเรียนพิมพ์ชื่อตัวเองกำกับมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนที่ชื่อไลน์ไม่ใช่ชื่อของตนเองนะคะ วิธีการก็คือพิมพ์ชื่อตนเองกำกับมาด้วยหลังจากส่งงานแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่ครูเคยบอกไปนะคะว่าการบันทึกหน้าจอของครูจะเอาไว้เป็นหลักฐานในการส่งงานของนักเรียนนะคะ เพื่อเอาไว้เช็คงานย้อนหลังนะคะสำหรับนักเรียนหลายๆคนเนาะ อ่าค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ หรือว่านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจอะไรนะคะ สามารถโทรนะคะ อาจจะทักมาถามครูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าครูไม่ติดสอนเพื่อนที่เรียนออนไซต์อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ครูจะรับโทรศัพท์แล้วก็โทรกลับไปหาหนูนะคะ ว่าหนูมีความสงสัยหรือว่าไม่สามารถผันเสียงอักษรอะไรได้นะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรทักมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามได้ที่ไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ